สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่อง อัจฉริยะผู้สูญเสียศักยภาพ ตอนที่ สองร้อยสิบสาม หุ่นเชิดอสูรสวรรค์ ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ และก็ถ้าใครสนใจก็โดเนทกันมาได้นะครับ ขอบคุณครับ ไปเริ่มกันเลย ตึง เป็นไปไม่ได้ นี่ข้าต้องพ่ายแพ้อีกครั้งงั้นหรือ <coughs> ฮั่นเฟิง เจ้าหนีไปไหนไม่ได้อีกแล้ว หนีหรือ ราชาแห่งเทพโอสถฮั่นเฟิงผู้นี้นั้นเนี่ยนะ ข้าจะไม่พ่ายแพ้ไปคนเดียวหรอก ข้าจะลากเจ้าไปลงนรกด้วย ระวังทุกคนหลบเร็วเข้า ตึง ระเบิดวิญญาณตัวเองหรือ ฮึ มันไม่สมควรได้รับการตายเช่นนี้เลยจริงๆ ไม่คิดเลยว่าฮั่นเฟิงจะเลือกวิธีดับชีวิตตัวเอง เอาแบบนี้ แต่ก็เหมาะสมดีกับการที่มันเรียกว่าราชาเทพโอสถ เฮ้อ คิดจะทำแบบนี้กับข้าจริงๆหรือ จึง มีอะไรอีกไหมที่เจ้าคิดตุกติกกับข้าฮั่นเฟิง เจ้า เจ้าหาข้าเจอได้ยังไง นี่เจ้าโง่ไปแล้วหรือไง ข้าเองก็เป็นผู้ที่มีพลังค้นหาด้วยวิญญาณอยู่นะ การเล่นระเบิดวิญญาณของเจ้าที่ทำเมื่อครู่นั้นน่ะ มันก็แค่ของหลอกเด็กชัดๆ หยุด หยุดสายข้าไปมาเสียที ข้ามีข้อมูลของพวกตระกูลหอวิญญาณอยู่เยอะ เจ้าอยากได้ไหมล่ะ เพื่อช่วยอาจารย์ของพวกเรา เพราะงั้นอย่าเพิ่งฆ่าข้านะ ก็จริงอย่างเจ้าว่า ถ้างั้นเจ้าก็ไปอยู่ในขวดรอรับการเรียกของข้าก็แล้วกัน ไปอยู่ในขวดสักพักก่อนแล้วกันฮั่นเฟิงเอ๋ย อิ่งซานเจ้าล่ะ เจ้าจะสู้ต่ออีกไหม จุดจุดจุด เฮ้อ การต่อสู้นี้เจ้าเป็นฝ่ายชนะ แล้วจะเอายังไงเรื่องร่างโพ สมบัติสวรรค์อันนั้นให้ถูกเก็บไว้โดยฝ่ายที่แข็งแกร่งอย่างเจ้าอย่างเจี้ยหนาน ไปจะดีกว่า การที่จะเอามาไว้กับชายชราฝันเฟ้อเช่นข้านั้นคงลำบากไปหน่อย <laughs> ฮึฮึ เช่นนั้นก็ดี ปัญหาที่เกิดขึ้นวันนี้ก็ให้มันแล้วกันแล้วกันไป ถือว่าจบลงแค่นี้ เช่นนั้นข้าขอตัว ฟิวเหาะไปแล้วนะครับ เฮ้อ ดูเหมือนว่าพวกหุบเขาเพลิงอสูรจะหมดสิ้นไปแล้วที่เหลือก็งานเก็บกวาด คงต้องทำงานหนักกันหน่อยแล้ว แล้วให้ท่านทำเกินกว่าเหตุเล่า ถ้างั้น จื้อเหยียนน้อยเจ้าคอยคุ้มกันผู้บาดเจ็บพากลับเจี้ยหนานทีสิ ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากทำเจ้าชอบพาข้าไปที่ที่ไม่สนุกอยู่เรื่อย ข้าไม่พาไปหรอก อย่าทำตัวไม่มีเหตุผลแบบนี้สิ เรามาที่นี่ไม่ได้มาเพื่อสนุกนะ เราต้องเก็บกวาดทุกอย่างแม้กระทั่งศพสมบัติที่ถูกซ่อนไว้ด้วย สมบัติลับเหรอ นี่เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าข้ามีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถหาสมบัติที่ถูกซ่อนไว้ได้น่ะ โอ้ พระเอกตาเหี่ยวเลยนะครับ งั้นก็ดีเลยจื้อเหยียนน้อยเจ้ามีประโยชน์กับข้ามาก ถ้าสามารถหาสมบัติได้เอาเลย นี่อมยิ้มที่เจ้าชอบ ข้ายกให้เจ้าหมดเลย ฮิฮิเสี่ยวเอี้ยน มันจะได้ผลจริงๆเหรอ ไม่ต้องกังวลไปจื้อเหยียนนางมีความสามารถด้านนี้แน่ๆ เจอแล้วอยู่ทางนี้ ทางนี้จะมีสมบัติที่ถูกซ่อนเอาไว้จริงๆเหรอนั่น และจะเปิดทางมันยังไงดี ง่ายๆก็ทำลายมันเอาซะสิ ตึง ดะเดี๋ยวก่อน เจ้าเด็กคนนี้ทำอะไรเอาแต่ใจชะมัดเลย หืม มีทางลับอยู่จริงๆด้วย เราไม่รู้เลยว่ามันจะอันตรายตรงไหนหรือเปล่า หลังจากสู้กับฮ่านเฟิงเสร็จก็มาที่นี่ บางทีเราอาจจะเจอกับดักที่ถูกซ่อนเอาไว้ก็เป็นได้ ท่านก็พูดถูกผู้อาวุโส อืม ดูเหมือนว่าทางนี้จะมีสมบัติจริงๆด้วย เห็นไหมล่ะ ข้าบอกแล้วว่าต้องมี อะ ทุกคนระวังไว้ด้วยนะ มีบางอย่างกำลังเข้ามาใกล้ ฮ่า ว้า ตึง อืม ระดับกษัตริย์เฝ้าพิทักษ์สมบัติเอาไว้ ช่างน่าขำเสียจริงๆ อ่อนแอเป็นบ้า ติ๊กติ๊กติ๊ก เคาะหัวมันเล่นซะเลยนะไอ้พระเอก ดูนั่นสิตรงนั้นเหมือนจะเป็นห้องสมบัติ จงเปิด ว้าว ที่แท้เป็นห้องสมบัติเก่าของพวกหุบเขาทมิฬนี่เอง นี่มันเคล็ดวิชาปัตตภี เคล็ดวิชาต่อสู้ปัตตภีนั้น มันสุดหายากมากที่จะเก็บไว้แบบนี้ แสดงว่ามันต้องไม่ธรรมดาแน่ พี่สองอย่าเพิ่งยื่นมือเข้าไป มันมีพลังปราณห่อหุ้มปกคลุม ไม่อาจจะเอาสิ่งของจากข้างในได้แม้แต่จะใช้เคล็ดวิชาพลังปราณใดๆก็ตาม ข้าจะลองทดสอบด้วยพลังเพลิงที่แท้จริงดู ว่าได้ไหมก่อนละกัน ฟึม แม้กระทั่งเพลิงที่แท้จริงก็ไม่อาจเปิดผนึกของพลังนี้ได้ และจะทำยังไงให้เอาสมบัติมาจากข้างในมาได้กัน พวกหุบเขาเพลิงอสูรแม้กระทั่งผู้แข่งกาจผู้เก่งกาจมากมาย คงเคยได้ทดลองที่จะหยิบของจากข้างในแต่ก็ไม่เป็นผลละสินะ มันจะยากสักแค่ไหนกันเชียว ในการเอาของที่อยู่ในกล่องนั่น ฮึบ ย่า นะนางเข้าไปแล้ว เฮ้อ บางทีอาจจะเป็นเฉพาะประเภทแบบจื้อเหยียนเท่านั้น ที่โล่พลังไม่สามารถทำอะไรได้แน่ ให้ตายสิ ทำเอาคนแก่อย่างข้านึกถึงตอนใช้พลังขังนางเอาไว้ในโรงเรียน แต่ก็เอานางไม่อยู่ เฮ้อ แม้กระทั่งโล่พลังที่สามารถต้านพลังที่แทบได้แทบทุกอย่าง ก็ไม่สามารถเอาชนะอสูรน้อยอย่างจื้อเหยียนได้เลย ตำนานเคยกล่าวไว้ว่าในเขตเจิ้งโจวใต้มีตระกูลอสูรจำพวกหนึ่งที่มีข้อมูลอันน้อยนิดและน่าทึ่งอย่างมาก ตระกูลอสูรเหรอ อสูรจำพวกนั้นมีสติปัญญาที่อยู่สูงเหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปมากนัก มันเป็นสายเลือดโบราณที่เล่ากันว่าเป็นพลังของสวรรค์ นอกจากสายพันธุ์อสูรแล้วก็ยังมีสายพันธุ์ที่อสูรกลายเป็นมนุษย์แบบนางอยู่ด้วยเช่นกัน เจิงโจ้วเขตที่มีเหล่าผู้แข็งแกร่งรวมตัวกันมากมาย ไม่แปลกใจเลยที่ชวินเอ๋ออยากจะพบข้าอีกทีตอนที่ข้าก้าวเป็นระดับบรรพบุรุษ ถึงจะห่วงเรื่องตระกูลของนางไม่ถูกกับตระกูลของเราก็ตาม แต่ว่าข้าจะไม่ยอมแพ้ ข้าจะยอมแพ้ไม่ได้ รอข้าก่อนนะชวินเอ๋อ ไหนดูหน่อยสิอะไรอยู่ข้างใน เคล็ดสายฟ้าสถิต ที่ทะลวงคลื่นพลังให้อยู่ในสภาพไม่อาจเคลื่อนไหวได้ เฮ้อ น่าผิดหวังเป็นบ้า เอ้ยอย่าโยน กระบวนการคลุมเปลวเพลิงทำไมมาอยู่ที่นี่ได้กันนะ วิธีควบคุมเปลวเพลิงข้าเคยพยายามลองจัดการกับมันดูหลายรอบ แต่พลังที่มากมายแค่ไหน ก็ไม่สามารถจัดการกับมันอยู่ได้ หืม แต่ในตำรานี่บอกเอาไว้ว่า มันสามารถช่วยพัฒนาพลังตัวเองได้ ถ้าหากได้ใช้ ขัดเกลาเปลวเพลิงของข้าให้แหลมคมมากขึ้น พลังของข้าก็จะทรงพลังมากขึ้น อืม มันกัดไม่ได้อ่ะ เจ้าโง่นั่นมันเกณฑ์กลางเกณฑ์กลางเพลิงเปลวเพลิง ขั้นที่เจ็ดเชียวนะ เจ้าจะกัดกินมันไม่ได้ งั้นก็ไม่มีอะไรน่ากินเลยสักอย่างเลยในที่แห่งนี้ แกนเปลวเพลิงขั้นที่เจ็ดเหมาะกับการพัฒนาสัตว์อสูรเวทให้ก้าวกระโดดแข็งแกร่งขึ้น ในคัมภีร์ของมันคงอธิบายอะไรบางอย่างเอาไว้แน่ หุ่นเชิดอสูร นี่มัน ก็จบตอนที่ สองร้อยสิบสาม ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย